ชินเอ๋อเข้าใจในทันทีเขาพยักหน้าให้เธอรอจนกระทั่งเธอปล่อยมือจากปากเขาแล้วเขาถึงได้ถามด้วยความตกใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้เมื่อครู่นี้เขาจะหมดสติแต่สติสัมปชัญญะของเขากลับยังคงอยู่ครบทำให้เขาได้ยินคำพูดของคนพวกเขาเหล่านั้นอย่างชัดเจนทุกคำเพียงแต่เขาขยับตัวไม่ได้เลยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ มันคือยันแกล้งนอนหลับโจโจผายมือออกเผยให้เห็นยันที่อยู่ในมือของหนูน้อยเธอหัวเราะราวกับจิ้งจอกน้อยเจ้าเล่ห์แล้วพูดขึ้นว่าหนูเขียนยันนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้พวกศิษย์พี่จับได้เป็นไงล่ะหนูเก่งใช่ไหม เมื่อพูดจบหนูน้อยก็แกว่งศีรษะเล็กๆไปมาอย่างภาคภูมิใจ หนูน้อยมักจะกินไม่อิ่มทำให้ตอนดึกต้องมาหาอะไรกินเพิ่มอีกหนึ่งมื้อถึงจะนอนหลับลงและพวกศิษย์พี่ก็มักจะออกมาตรวจดูทุกครั้งว่าเธอนอนหลับหรือยังเพื่อป้องกันไม่ให้เธอแอบไปขโมยกินอาหารในตอนที่พวกเขามาเธอก็จะติดยันแกล้งนอนหลับไว้บนตัวรอจนกระทั่งพวกเขาเดินจากไปแล้วเธอถึงได้วิ่งออกไปที่ห้องครัว แน่นอนว่าเธอไม่เคยโดนจับได้เลยสักครั้ง สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เมื่อได้ยินเรื่องนี้ฉินเอ๋อก็ตกใจจนอ้าปากค้างเขามองน้องสาวตัวน้อยด้วยความเหลือเชื่อนี่ยันของโจโจไม่ได้หลอกลวงอย่างนั้นหรือ ไม่รอให้เขาได้พูดอะไรโจโจก็มองออกไปที่ด้านนอกประตูแล้วพูดด้วยเสียงเบาว่าพี่รองพี่ได้ยินคำพูดของพวกเขาหมดแล้วใช่ไหม พูดถึงเรื่องนี้ฉินเอ๋อก็ทำหน้าจริงจังขึ้นมาอืมดูเหมือนว่าวันนี้พวกเขาจะส่งคนไปขายล็อตใหญ่ ขายเสร็จแล้วก็หนีไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกครั้งที่เกิดเหตุลุงรองของเขาไม่เคยจับคนร้ายได้เลยคนพวกนี้มันชักจะเลวเกินไปแล้ว โจโจต่อไปเราจะทำอย่างไรดียันของเธอทำให้จิตใจของเขาสงบลงดูเหมือนกันที่โจโจตัดสินใจมาที่นี่จะไม่ใช่การมาอย่างไร้เหตุผลแล้ว โจโจลูบคางที่อบอ้วนของตัวเองพลางพูดว่าพี่รองเอาแบบนี้ก็แล้วกันหนูจะไปดูสถานการณ์ด้านนอกหน่อยพี่รอหนูอยู่ที่นี่นะ โจโจเธอจะออกไปหรือมันจะอันตรายเกินไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรหนูมียันซ่อนตัวพูดจบเธอก็หยิบยันออกมาจากกระเป๋าแล้วแปะที่หน้าผากของตัวเอง ทันใดนั้นร่างของหนูน้อยก็หายไปต่อหน้าต่อตาฉินเอ๋อ เขาเบิกตากว้างด้วยความตกใจนี่มันจะอัศจรรย์เกินไปแล้ว พี่รองในอากาศมีเสียงของหนูน้อยดังขึ้นโจโจกระซิบบอกเขาว่าหนูไปก่อนนะพี่แกล้งหลับต่อไปก็พอไม่ต้องกลัวพี่มีหนูอยู่ทั้งคน อืมฉินเอ๋อสงบสติอารมณ์ของตัวเองโจโจเองก็ต้องระวังตัวด้วยนะ อืมโจโจขานรับจากนั้นก็ยัดยันกันภัยใส่มือของเขาส่วนหนูน้อยก็เดินทะลุกำแพงออกไป ผ่านไปครู่ใหญ่เขาไม่ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูฉินเอ๋อจึงถามขึ้นอย่างไม่แน่ใจว่าโจโจยังอยู่ไหม ไม่ทันได้คำตอบเขาก็ถอนหายใจยาวออกมาในเมื่อโจโจสามารถล่องหนได้ ดังนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับหนูน้อย คิดไม่ถึงเลยว่าน้องสาวตัวน้อยจะมีความสามารถนี้ด้วยเธอเก่งจริง ฮ่าฮ่า ระหว่างที่คิดเขาก็เดินไปนั่งอยู่ริมหน้าต่างแล้วคอยฟังเสียงความเคลื่อนไหวของด้านนอกเป็นระยะ ที่ด้านนอกประตูโจโจเดินตามยันสะกดรอยไปและใบหน้านุ่มฟูของหนูน้อยค่อยๆเคร่งขรึมขึ้นมา ห้องเล็กขนาดนี้แต่กลับซ่อนคนไว้ตั้งยี่สิบกว่าคน ภายในห้องมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายและยังมีทั้งผู้ใหญ่และเด็กเล็กซึ่งทุกคนต่างถูกป้อนยาทำให้ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงที่จะหนี โจโจกำหมัดแน่นไฟโกรธกำลังปะทุขึ้นในแววตาของหนูน้อย ในขณะที่เธอกำลังจะเดินออกไปนั้นจู่ๆยันสะกดรอยที่ลอยอยู่ตรงหน้าเธอและแกว่งขึ้นมาแล้วชี้ลงไปยังใต้ดิน โจโจชะงักไปใต้ดินยังมีคนอยู่อีกหรือ